สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ พบกันในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านผู้ชมครับ ดร.วิษณุเครืองามหรือคลุมเครือหน้าแตก ไม่หาหมอเย็บไม่ได้ครับ บอกว่าที่ไม่เลือกตั้งท้องถิ่นหรือว่าส่อว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเลื่อนไปนั้น เพราะเหตุไม่มีงบประมาณ เงินไม่มี ได้โยกงบโอนงบไปช่วยต่อต้านโควิด สิบเก้า ทั้งๆที่ไม่มีหน้าที่อะไรหรอกครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้ดูแลกระทรวงมหาดไทยอะไรหรอก คือปากพาไปก็พูดไปเรื่อย เป็นศรีธนญชัย พูดอ้ำอึ้งไปแต่อธิบายไม่สุดความ คราวนี้ครับเรื่องมันมันแดงครับ กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง ยันพร้อมเลือกจัดเลือกตั้งท้องถิ่น แปดร้อยล้านบาทยังอยู่พร้อมดำเนินการทันที ว่ายังไงคลุมเครือ <laughs> ลองไปตอบคำถามของเลขากกต.ดูสิ คุณจรุงวิทย์ครับนายจรุงวิทย์ภุมมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เผยกกต.พร้อมกำกับดูแลการเลือกตั้งท้องถิ่น ยันงบประมาณในส่วนของกกต.แปดร้อยล้านบาทยังอยู่พร้อมดำเนินการทันทีหากรัฐบาลประกาศ เลือกตั้ง ถ้ารัฐบาลประกาศเลือกตั้งทันทีกกต.เพราะก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ครับ การจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นหน้าที่หลักของกระทรวงมหาดไทย ส่วนกกต.เป็น หน่วยงานที่เข้าไปกำกับดูแลจึงใช้งบประมาณไม่มาก ซึ่ง เรามีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรและงบประมาณอยู่แล้ว ส่วนจะเลือกตั้งท้องถิ่นในส่วนใดก่อนหลังก็อยู่ที่ ก็อยู่ที่รัฐบาลกำหนดและกระทรวงมหาดไทยจะต้องของงบประมาณที่ผ่านมาเคยใช้งบประมาณราว สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาท ที่ผ่านมานะครับเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยใช้อยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้าน ส่วนกระแสข่าวจะเลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นเหตุเพราะ นำงบประมาณไปช่วยโควิด สิบเก้า นั้นในส่วนการเตรียมการเลือกตั้งของกกต.ขณะนี้ถือว่า พร้อมระดับหนึ่งโดยระดับโดยโดยระเบียบต่างๆดำเนินการเสร็จแล้ว กำลังเตรียมการอบรมเจ้าหน้าที่ ส่วนเรื่องการแบ่งเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละระดับ เหลือเพียงขั้นตอนการตรวจทานและประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อรัฐบาลประกาศให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งการเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายตามกฎหมายนะครับกำหนดให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการส่วนการ ส่วนกกตจะเป็นผู้กำกับดูแล ก็แปลกนะครับกกตเป็นเพียงผู้กำกับดูแลส่วนหน้าที่หลักเป็นของกระทรวงมหาดไทย คราวนี้รัฐบาลไปไหนไม่ได้นะครับ สามพัน สี่พัน ล้านทำไมจะหาไม่ได้ ทำไมจะหาไม่ได้ครับไปเอามาจากส่วนไหนก็ได้กระทรวงมหาดไทยก็มี เอาเฉพาะในกระทรวงมหาดไทยก็มีอยู่แล้ว อย่าเลอะเทอะครับ อย่าทวงอย่ารั้งอำนาจของประชาชนไว้ การเลือกตั้งมีผลประโยชน์ต่อประเทศชาติครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นพยาบาลเฝ้าไข้ เลือกตั้ง นายกอบตองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกอบต เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลือกสอบจ เลือกตั้งเมืองพัทยาเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครสมาชิกสมาชิกสกสมาชิกกรุงเทพมหานครล้วนมีความสำคัญครับปัจจุบันนี่ตีกินโดยอำนาจของคสช.โดยการสืบทอดอำนาจนี่คือการสืบทอดอำนาจผมก็ไม่เข้าใจว่า เป็นราหูอมจันทร์กบกินเดือนได้ยังไงไม่คลายสักทีครับมีผลประโยชน์อะไรนักหนาในการเลือกตั้งท้องถิ่น ผมอยากให้การเลือกตั้งท้องถิ่นมันกำหนดนโยบายจิตใจของพี่น้องประชาชนครับจะได้มีความสุขเขาจะได้รู้ว่าใครทำหน้าที่อะไรเมื่อไหร่ยังไงนี้ข้าราชการไม่ทราบว่ามาจากไหน นายกอบจนายกอบตก่อนนายกเทศมนตรีก็อยู่ยาวทั้งๆทที่มีวาระแค่สี่ปี ครับวิษณุคลุมเครือครับคุณหน้าแตกแล้วคุณหน้าแตกแล้ว อีกประเด็นหนึ่งครับเป็นเรื่องสำคัญจริงๆผมตอนแรกผมจะพูดดีไม่ดีครับ เรื่องกรณี นายสไลเกตวัฒนพันธ์ครับประธานศาลฎีกา ซึ่งท่านมีฐานะเป็นประธานคณะกรรมการสรรหากรรมการปปชและกรรมการสิทธิมนุษยชน ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณสมบัติการสรรหาผู้ที่จะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระครับ เพราะเรื่องปรากฏว่า คนที่เคยเป็นสนชสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาสมัครเป็น องค์กรอิสระ ปรากฏว่า เมื่อ คณะกรรมการสรรหาวินิจฉัยสองมาตรฐานครับ สรรหา สนชคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นผู้รักษา เคยเป็นหัวหน้าคณะผู้รักษาในศาลอุทธรณ์มาสมัครเป็นกรรมการปปชกรรมการสรรหาของชุดของประธานศาลฎีกานี่บอกว่าการเป็นสนชนี่ไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นสสสว แม้จะพ้น จากหน้าที่มาไม่ถึงสิบปีก็สามารถดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้ แต่อีกคณะกรรมการสรรหาอีกชุดหนึ่งวินิจฉัย ทำนองเดียวกันครับ ผู้ที่ไปสมัครเป็น องค์กรอิสระเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเคยเป็นสนชมาก่อน ก็ขาดคุณสมบัติอ้างว่าเป็นสส ทำหน้าที่สสสวในฐานะที่เป็นสนชมาก่อน เรื่องมันขัดแย้งกันครับท่านออกความเห็นว่าไม่มีองค์กรใดที่จะวินิจฉัยชี้ขาดว่าถูกหรือผิดอย่างไร ผมมีความเห็นว่า ศาลก็ควรจะอยู่ของศาล นิติบัญญัติ บริหารตุลาการไม่ควรก้าวก่ายกันครับ ถ่วงดุลซึ่งกันและกัน ผมมีความเห็นว่า ควรถอนและเอาศาลคืนศาลได้แล้วไม่ต้องไปเป็นกรรมการสรรหาใดๆทั้งสิ้นท่านเป็นผู้พิพากษาอย่างเดียวครับเอาทหารคืนกรมกองคืนกองทัพเอาผู้พิพากษาคืนศาลไม่ต้องไปยุ่มย่ามแทรกแซงในองค์กรอิสระต่างๆเมื่อท่านเลือกเข้าไปแล้วครับสังคมก็สงสัยว่าท่านจะเป็นกลางเป็นอิสระได้ยังไงในเมื่อท่านเป็นตัดสินคดีความถ้าเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันกับการสรรหาหรือองค์กรอิสระนั้นๆมันไม่พอเหมาะพอควรนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แม้ทุกฉบับที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ข้อนี้แหละครับเอาศาลไปเป็นกรรมการสรรหาด้วยความเคารพครับผมไม่มีอคติอะไรทั้งสิ้นแต่ผมยึดถือหลักการนิติบัญญัติบริหารตุลาการต้องถ่วงดุลซึ่งกันและกันได้เวลาถอนทัพถอนทหารกลับกรมกองได้แล้วได้เวลานำผู้พิพากษาคืน สู่ สำนักงานศาลยุติธรรมได้แล้วนะครับ นี่เป็นความจริงใจจากนักกฎหมายคนหนึ่งครับถ้าไม่ไม่อย่างนั้นครับ ในการที่จะมีความเคารพในการที่เป็นกลาง ต่ออำนาจตุลาการจะไขว้เขวไปในอนาคตอย่างแน่นอน กับศาลนะครับเป็นผู้พิพากษามาตัดสินความอย่างเดียวพอแล้วเป็นทหารก็มาทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศดีแล้วอย่าไปยุ่มย่ามกับการเมืองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ